Yamaha ผู้ผลิตรถจักรยานยนต์และอุตสาหกรรมยานยนต์ในปัจจุบัน ถ้าใครที่เป็นคอดนตรีก็จะรู้ว่าก่อนปี พันเก้าร้อยห้าสิบสี่ Yamaha คือผู้ผลิตเครื่องดนตรีเป็นหลักมาก่อนซะด้วย แต่ทีนี้จะมีสักกี่คนที่รู้ว่าในสงครามโลกครั้งที่สอง Yamaha ผลิตอะไร ในปี พันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด Yamaha หรือในชื่อเดิมว่านิปปงกักกิ ที่เป็นบริษัทผลิตเครื่องดนตรีแบบตะวันตกที่สามารถทำงานไม้ที่มีความละเอียดอ่อนของเครื่องดนตรีได้ และสามารถหล่อโลหะสำหรับท่อออร์แกนเปียโนได้อีก ด้วยทักษะการผลิตที่สูงแบบนี้ ทางกองทัพบกของญี่ปุ่นจึงว่าจ้างให้ Yamaha ผลิตใบพัดชิ้นส่วนสำหรับเครื่องบินฝึกฝนที่ต้องใช้ความแม่นยำในการผลิตให้กับทางกองทัพ จนถึงปี พันเก้าร้อยสามสิบแปด บรรยากาศสงครามก็รุนแรงมากขึ้น ทางกองทัพบกจึงเข้ามาควบคุมและให้ผลิตใบพัดชิ้นส่วนของเครื่องบินขับไล่คีสี่สิบสามฮายาบุสะ และเครื่องบินลาดตระเวนคีสี่สิบหกยาคุชิกิชินเท โดยหลังจากปี พันเก้าร้อยสี่สิบสี่ การผลิตเครื่องดนตรีที่เคยเป็นสินค้าหลักทั้งหมดก็ยุติลง และโรงงานของ Yamaha ที่ฮามามัตสึก็ถูกเรือประจัญบานคิงจอร์จห้ายิงถล่มด้วยปืนใหญ่ของเรือในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปี พันเก้าร้อยสี่สิบห้า ทำให้การผลิตทั้งหมดยุติลง โดยหลังจากสิ้นสุดสงครามโลกได้เพียง สอง เดือน บริษัทกลับมาผลิตเครื่องดนตรีอีกครั้งอย่างฮาร์โมนิก้า และ สอง ปีถัดมาจึงเริ่มผลิตเปียโนอีกครั้ง และเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์โตเกียวฟื้นคืนกิจการได้ทั้งหมดภายในเวลาเพียงแค่ สี่ ปีหลังสิ้นสุดสงคราม